หัวไหล่ติดแก้แบบนี้สิ ยกได้ทุกมุมทำแบบนี้กันเลย หัวไหล่ติดนะครับ มันก็จะเกิดได้จากหลายสาเหตุนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นยึดหรือว่ามีหินปูนเกาะอะไรก็ตาม แต่วันนี้เราจะมาแก้เรื่องเส้นกันสำหรับคนที่ยกไม่ขึ้นจากทางด้านหน้านะครับ ก็คือยกขึ้นไปได้แค่นี้เราก็ไม่สุดเนี่ยให้ทำการยืดขึ้นไปนะครับ วิธีก็คือเอามือเกาะกำแพงอย่างเงี้ยครับแล้วก็โน้มตัวลงไป โน้มลงได้แค่ไหน โน้มลงไปแค่นั้นนะครับ อย่างเช่นโน้มลงได้แค่นี้อึ๊บทำแค่ปวดนิดๆพอแล้วครับแล้วก็ค้างไว้หนึ่งสองสามสี่ห้าเราก็พอ บางคนได้เยอะหน่อยก็ทำเยอะหน่อย ฝืนๆนิดๆสักห้าวินาทีแล้วก็ปล่อยทำสักห้ายกสิบยกเช้ากับเย็นนะครับ องศามันจะค่อยๆดีขึ้น อันต่อไปนะครับ บางคนเนี่ยยกด้านข้างไม่ขึ้นเนาะก็ให้เอามือเกาะกำแพงเหมือนกับเมื่อกี้แหละครับ แต่ว่าให้หันด้านข้างแทนครับ เมื่อกี้แบบนี้ใช่ไหมตอนนี้แบบนี้แทนแล้วก็ค่อยๆเอามือไต่ขึ้นไปเออเหมือนเดิมเลย ขึ้นไปจนกว่าเราจะปวดนิดๆแล้วก็ค้างไว้สักประมาณห้าวินาทีแล้วก็พักห้ายกเหมือนกันสองอันสุดท้ายนะครับ เราจะต้องยืดแขน